นี่ผอมลงนี่ผอมลงแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน ก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสครับ
อือฮึ
ส่วนตัวผมนะ ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราก็
อืม
ทำเต็มที่เราเล่นเต็มที่เราก็รู้สึกโอเคแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าเราก็ได้ทำเต็มที่แล้ว
อืม
มันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
อ่ะ อย่างล่าสุดสาวในพันทิปเลยก็บอกว่าเหมือนแบบผู้จัดการเราชวนเราย้ายสังกัด
หึ
เออมีหรือเปล่าเอ่ย
ไม่มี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 ครับผม
อือฮึ
ก็ยังอยู่ช่องเจ็ดอีกหลายปีครับ
เราเซ็นไปยาว
อยู่อีกหลายปีครับ
ประมาณอีกกี่ปีคะสี่ได้ไหมเอ่ย
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นก็เหลืออีกหลายปีเลยครับ
อืมเหมือน
ไม่เคยเที่ยวรัชดาครับ
ไปไหว้พระมา
ไม่เคยเที่ยวรัชดาเลยครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่
อาจจะเป็นไปไหว้พระอะไรแบบพิฆเนศตรงนั้นอ่ะเออ
ห้วยขวางห้วยขวางแต่มันก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะฮะ ก็ไปบ้าง
อ่าฮะแต่ว่าผับหรือว่าแบบ อะไรแถวนั้นไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปแถวนั้นไม่มีแต่มันไม่ใช่ผับอะพี่แถวนั้นมันอาบอบนวดเข้าใจไหมผมไม่ได้ไปแถวนั้นไม่ใช่แล้ว
<laughs>
มีอาบอบนวด
เรา เราไม่สันทัดเรื่องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม ผับเกย์ทั้งนั้นฮะรู้ครับ แต่ไม่เคยไปแถวนั้น ส่วนใหญ่จะอยู่แถวบ้านเลียบทางด่วน
อืม อ่า
แล้วก็บางทีก็แวะ เอกมัยทองหล่อบ้าง แต่ไม่เคยไปแถวนั้นนะ
อ่ากลัวมีภาพหลุดออกมาไหมคะว่าแบบ
ถ้ามีก็เอามาให้ดูหน่อยนะฮะรัชดา แต่ถ้ามีหลุดที่อื่นเนี่ยก็โอเค
อืม
แต่ถ้าหลุดรัชดาไม่มีไม่มี
เออ อ่าฮะ
เขามโนไปเองมั้งฮะผมว่า
เอ อแต่ยืนยันตัวเรานี่ไม่มี
ใช่ ยืนยันแน่นอนไม่มีไม่มี
แถวนั้นไม่ชำนาญเนาะ
ไม่ชำนาญไม่ชำนาญนะฮะไม่เคยไปไม่สันทัดถูกต้อง
ไม่สันทัด โอ้ โอ